เป็นตอนเย็นวันที่1นะครับ พี่บิดเดินออกมาก่อนเพื่อนแล้วนะครับ วันนี้คาดว่าจะมี3ตัวนะครับเดินออกมา เพราะว่าอีก2ตัวตามหลัง เดินมาอย่างสง่าเลยนะครับ พี่บิดสุดหล่อ หันมองนะครับฟังเสียง ตามหลังมาอีกหนึ่งแล้ว อ้าวอันนี้แน่นอนครับ เป็นเจ้าขวดนะครับ อ้าว3ตัวแล้วนะครับออกมา3เลย เรียงท้ายกันมานะครับนำทีมโดยพี่บิดนะครับ เดินมาแล้วนะครับ3ตัวนะครับ เป็นพี่บิดเดินออกหน้านะครับ ตามด้วยพี่ขวด ส่วนอีกตัวนะครับเรา ยังจำไม่ได้นะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับตัวหลัง เดินเรียงกันมาเลยครับ3ตัวครับ เวลาเท่าไหร่นะไม่ได้ดูเวลา ตัวหลังเรา ยังไม่ดูลักษณะนะครับผู้เชี่ยวชาญไม่ได้มานะครับ อีกรอบนะครับ ว้ายวิ่งไม่มองกันเลย เฮ้คนกันช้างฝั่งโน้นไปไหนเนาะ เดี๋ยวย่อภาพนิดนึง เห็นไม่หมด เห็นไม่หมด เดินใจเย็นมากนะครับเดินเรียงกันเลย นำทีมโดยพี่บิดนะครับ วันนี้วันที่1 กุมภาพันธ์นะครับ2567ณบ้านคลองมหาด ตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อ้าวเมื่อกี้ไปแล้ว3นะครับมาอีก1เป็น จ่ายาวใช่ไหมครับพี่ปัญญา จ่ายาวนะครับตัวนี้ มาแล้ว เดี๋ยวโบกปิกอัพก่อน โอ้ไม่ทันแล้ว ปล่อยปกติเลย ไม่ทันช้างเขายังไม่ถึงถนนให้เขาไปก่อน เป็นจ่ายาวนะครับเมื่อกี้ข้ามไปแล้ว3ตัว มีพี่บิดพี่ขวดนะครับ ส่วนอีกตัว ยังไม่ทราบชื่อกันครับ ตัวนี้เป็นเจ้าบิดครับ ไม่ใช่ เป็นจ่ายาว <laughs> โอ้โหมอมมาเลยนะครับ น่าจะคลุกโคลนมาครับ เป็นตัวที่4นะครับของวันนี้นะครับวันที่1นะครับ กุมภา2567เวลาก็ ไม่รู้ถึง6 โมงหรือยังนะครับไม่ได้ดูเวลาก่อนนะครับณบ้านคลองมหาดตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา มีประจำอยู่ที่นี่ก็ประมาณ6ตัวนะครับ นะติดหัว <laughs> วันนี้ตัวที่5นะครับ เป็น จ่าแหลมนะครับ ตัวที่5วันนี้มาแบบอารมณ์ดีนะครับ คลุกขุนมาตัวเขลอเลยนะครับ ครับวันนี้ปกติมากนะครับ เป็นตัวที่5นะครับไม่คิดว่าจะเจออีกตัวนะครับ วันนี้ออกฝั่งนี้หมดเลยนะครับหน้าศาลาหมดเลย ปกติจะมีฝั่งป่าปาล์มหรือว่าลานมันหนองปลือนะครับ หรือไม่ก็สะพานฝั่งเนินทรายนะครับณบ้านคลองมหาดตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ